สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าวันที่ 29 เมษายน 2567 นะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะฮานอยแอดไม่ได้ให้นานแล้วนะ ฮานอยตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้ 792617 วิ่งรูด 1 กับ 7 แล้วก็ ฟัน 1 นะคะ วันนี้ฟัน 1 จะวินในตารางก็จะมี 6996 6116 7227 9119 7997 9229 7667 1221 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 1166 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 6996 6116 7227 9119 7997 นะคะ ตัวเจาะของแอดนะ หรือใครจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ จับ 2 ตัว 3 ตัว อันนี้แอดจับ 3 ตัวให้นะคะ เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็น 791 796 916 617 972 912 นะคะทุกคน
มือความกวักมือเรียกได้เลยรถบริการหมูสดสดหมูเนื้อแดง
<laughs> ขายของในเช้า
จอดอยู่ตรงนี้เลยครับ
ก็ลองจับวินดูนะคะ ทุกคน 3 ตัว 2 ตัวจับวินดูเนาะแต่ที่แอดมินเหมือนเดิมก็คือเน้นวิ่งรูด 1 กับ 7 แล้วก็ฟัน 1 นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ